Aloha สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะกับเกม PUBG Mobile เห็นหน้าปกหรือเปล่า วันนี้นะคะแอนไม่ได้มาไล่ยิงใครนะคะ แต่ว่าจะมาพาเล่นเกมอันนี้ PUBG Mobile นะ Ludo <laughs> นี่เป็นเกมนี้เลยนะคะ ก็ไปเล่นแล้วนะคะ ก็หลายรอบอยู่ เป็นมินิเกมในเกม PUBG ก็คือในบ้านนะคะ เดี๋ยวพาไปดู ก็คือแต่เขาบอกกันนะไม่ใช่ของเราของพี่นะ ของพี่ในเกมของพี่เจ เดี๋ยวพาไปเยี่ยมบ้านพี่เจ นี่นะคะเป็นบ้านพี่เจนะคะ ดูโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างอย่างกับพิพิธภัณฑ์ทักผู้ชายก่อน
Can I help?
มาเราจะพาไปดูโต๊ะเกม นี่จนแบบนี้ เล่นได้4คนนะคะ เราก็จะนั่ง นี่เดี๋ยวปิดเสียงก่อนนี่ปิดเสียงเกมนะคะแล้วก็เลือกเลยว่าเราจะนั่งตรงไหนเล่นได้4คนนะเตรียมพร้อมก็กดพร้อมอันดับแรกก็คือต้องทอยให้ได้6ก่อนครั้งแรกเพื่อดึงตัวละครตัวเล็กๆเนี่ยออกมาพอทอยได้6ปุ๊บเราก็สามารถทอยได้อีก1ครั้งเพื่อเดินนะคะถ้าเราทอยแบบได้6 6 6เนี่ยก็คือเราเดินคนเดียวเลย <laughs> แต่มันก็ยากนะก็เนี่ยค่ะ3ตัวละครจิ๋วนี่คือเราต้องเอาพาเขาเดินวนรอบนะคะแล้วก็ขึ้นมาข้างบนให้ได้ครบ3ถ้าใครถึงก่อนก็คือชนะแต่ว่าในเกมเนี่ยก็จะมีการแบบแกล้งกันนะคะก็คือสมมุติเราทอยได้5แล้วเพื่อนก็ทอยได้5หรือแบบที่ทับกันเนี่ยก็คือเราถูกเตะออกไปเริ่มต้นใหม่ก็จะมีรูปดาวรูปดาวนี่คือเป็นเกาะถ้าแบบเพื่อนมาตกตรงที่เป็นรูปดาวเหมือนกับเราก็คือเพื่อนทำอะไรเราไม่ได้เหมือนกันแล้วก็จะมีตรงขวามือเห็นไหมคะตรงเตรียมพร้อมถ้าเข้าเริ่มเล่นเกมแล้วเนี่ยมันจะมีการ์ดให้เราเลือกนะคะตอนเราทอยเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงอันนี้แอนเล่นแล้วก็บันทึกคลิปไว้แล้วนะคะโอเค let's go แล้วก็เกมเนี้ยเราจะได้รู้ว่าใครเป็นผู้หวังดีประสงค์ร้าย <laughs> let's go นี่ไง 3,000 บาทนะ 3,000 เหรียญอุ้ยเราซื้อได้นี่เรามี 7,000 อันนี้เป็นอะไรอะเหมือนกันเหรอแต่นี่คือ120เหรียญบ้านอุ้ยเราซื้อได้เฮ้ยเราค่อยมาซื้อไปเล่นบ้านคนอื่นเขาก่อนนะเอาให้คุ้มก่อน <laughs> ไปเล่นบ้านคนอื่นให้คุ้มก่อน วันนี้เราจะมาเล่นเกมกันนะคะ <laughs> เข้าใหม่ ไอ้บ้าไม่หลุด
ไปสีชมพูดี
เอาตัวสีแดงเหมือนเดิม
อ่าไปพร้อมยัง
เอาให้เลือกให้เลือก
กดแล้ว
เดี๋ยวเจอหัวโล้น
กติกาของเกมนี้ก็คือต้องทอยครั้งแรกให้ได้6เพื่อที่จะเอาตัวการ์ตูนออกมา
อุ้ยไอ้โลนซ่านออกมาแล้ววะ
แล้วก็ทอยแล้วก็ได้เดินต่อ
ไอ้โลนซ่านมาเดี๋ยวโทษที
เกมนี้สำหรับบ้านคนมีตังค์ <laughs> โอ้โห
พี่ระแวงไอ้สีแดงว่ะ
ระแวงทำไม
ถ้าพี่ไปอยู่หน้าสีแดงแล้วสีแดงมันเตะพี่เข้ามาทำไงวะเกมมันโกงอะ สีแดงเอาหน่อยสีแดง เออไป
มาครับ
ไปเตะเจ
ตัวนะ
ไปไหน
3พี่เจตัวเขียวเหรออย่านะอย่านะ
ใช่ใช่เจตัวเขียว
<laughs> อย่านะ
อย่าหกก็พอฮัลโหลห้ามหก
รู้พี่จ้องจะเล่นอยู่โอ้ยเราอยู่ในเกาะไม่เป็นไร
ห้ามหกเด็ดขาด เฮ้ยเขามีโล่ว่ะ โคตรน่ารักเลยที่ว่า ไอเจมึงโกงอะ
พี่เจโกงปะเนี่ย <laughs> สองตาแล้วนะ
เอ้าไอเจไม่เอาตัวใหม่อะ
พี่เจหนีพี่เจหนี
ยัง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 
โอ้ได้หก
ยัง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 มันมีให้เลือกเยอะ
ไอเจ
นู่นน่ะเป็นไงล่ะ
เดี๋ยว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 มึงโกงอะ
เออเจ้าของบ้านโกงปะเนี่ย
เออ
ได้เดินอยู่คนเดียวเลยอะ
เออแป๊บเดียวเอออะไรวะ เตะเจดิเตะเจไปดิ
<laughs> จะได้ป่ะ โอ้ยพี่ข้าวอ่ะน่ากลัววะ
เตะไปดิ สองอะ
ไม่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 
กดสอง
โอ้ยได้สาม โอ้ยโดนเตะไปเนี่ย
เตะทั้งคู่เลย ไอเจมึงอย่าเตะกูนะ
หมดแล้วพี่รถออกมาแล้วพี่เจอันนี้มันเป็นเกมพี่
อย่างน้อยนะ
อันนี้มันเป็นเกม
กูจะไม่เดินเตะเลย
เอะน่าสงสารเขานะ
เตะเลย
ไปแล้วหนึ่ง
กู บอกแล้วว่ากูจะไม่ออกถ้ากูออกปุ๊บไม่
โอ้ได้หนึ่ง
เจ็บใจเท่านี้ เออ
เฮ้ยทำไมทำอย่างนี้
ไอเจอย่า กูขอร้อง
พี่เจ
อย่ามายุ่งกับกู
อย่าไปยอม
โอ้ยเจน่ากลัววะถ้ามึงสองกูงอนมึงนะไอ้เหี้ย
พี่เจขู่ดิ
โอ้โห
อุ้ยได้ส่งอะ
กูไปก่อนแล้วกูไม่อยู่แล้ว
โอ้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 
โอ้โหเอาไงดีวะ
แล้วแต่คุณครับเอา
ไปต่อตัวนี้
อุ้ยพี่เจโดนเตะ
นี่ไปไกลๆซะ ไปไกลๆเออ
เอาคืนเอาคืน
เอาก็ไปตรงนู้นละตัวห้าเอา
ได้ไหมอ่ะโอ้โห มันไม่ได้อีกแล้วอ่ะ ส่งตาแล้วนะ
ตกไปแล้วอะ
เราเน้นตำแหน่งแล้วตอนนี้
เฮ้ย มันโกงว่ะนะ
ตึง ส่งตาติดแล้วนะดูดิ
เฮ้ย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 
หกได้ไหมอ่ะโอ้โหสอง
ใช้โล่เลยกูใช้โล่เลยมันตาม
โลอะไรไม่มีใครตามกลัวทำไม
กู
ดูใช้หมดเลยทุกตัวเลย
มึงไง นี่ไง กู
โอ้ยยังไม่ได้ออกเลยยังไม่เปิดประตูบ้านเลยโอ้ไม่ได้เลยอ่ะไม่ได้เกิดกับเขาเลยเนี่ย
อ้าว
เอ้ยเล่นเป็นแล้วอะมันฉลาดแล้ววะ
อ้าวไอเวน เราขึ้นตัวนี้ก่อน
เออคุณพระทำไมชีวิตฉันเป็นบาปขนาดนี้
ไอเจอย่ามึงอย่าห้านะกูว่ากูโดนมึงเตะเนี่ย ตาม เจไอเหี้ยดิ
เอ้ย
เอา หายแล้วไง
เอาแล้ว
มันละกูมันละ
เป้าหมายเราต้องเป็นพี่เจพี่ข้าว
ขอผม
<laughs> เรากำจัดกันเองไม่ได้แล้วเราต้องกำจัดพี่เจ
มึงคง กูหยอก
อือหือ
เก่งจริงแล้วครับไปดิ เนี่ยเตะมาดิกดให้ได้สี่
ต้องเอาออกมาต้องเอาออกมา
เอาห้ากดได้ ไม่เอาออกมา
บอกว่าต้องเอาออกมา
ไม่เป็นไร โอ้โห ใกล้ชิดพี่เจเชีย
โอ้โหเจชนะอีกแล้ว มันโกงว่ะ
เออเจ้าของบ้านโกงเราต้องเปลี่ยนเป้าหมายละ
ตามขึ้นไปเตะมึงถึงข้างบนได้ไหมนี่ไง เริ่มละความอะไรกูเริ่มละ
มาลูกออกมาลูก ออกมาลูก
นี่ไงความอะไรกูเริ่มมาแล้ว
เอา double สองรอบเลยสองตัวเลย
ออกมาให้หมดอะ
เอาออกมาให้หมด
เตะจะเตะคู่เลย
เอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตามมาฆ่ากูอีกไม่เจเขาจะขมุ่งกูไง ขมุ่งกูไง นั่นไง
โดนซากูโดนอีกแล้ว
เหี้ย จะดู โอ้ กูตาย
ออก
นั่นไง
มา
บันไลกูเกิดอะ ตีไปกดตีไหม
เออตรงนี้
กดสี่ไปให้จบๆไปสี่ โอ้โห อ่ะสี่ให้จบๆไปอ่ะสี่ให้จบๆไปนั่นแหละเหี้ย
อ่ะให้เล่นให้เล่นก่อนให้เล่นก่อนเออ พี่เจจะชนะอีกแล้วว่ะ
ฆ่าไอ้เจไปฆ่าเจไปฆ่าเจไป
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เตะตัดขา แต่พี่ข้าวขึ้นไปแล้วนะตัวหนึ่งอ่ะ
เจมันจ่อตูดอยู่เองไงอะไรอ่ะ
อย่ามา
จะไปบี้กันเองด้วย
อย่ามา
จะไปบี้กันเองเลย ไปบี้กันเองนะ กูเข้า
โอ้ย
หวังแล้วก็เดินสบายแล้ว
เออหัว
ข้าวอ่ะพี่ข้าวมาเตะทำไม
แปด
ตกใจหมด
หัวมึงที่แปด
อุ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวยังได้หนึ่งอีก ตัดมือขอบคุณนะครับสาบเก็บติดนะครับ
โอ้โห เจ้าของบ้านเจ้าของบ้านโกง
ไม่มีทาง กูชนะ กูชนะกูชนะไอ้เจ เจ ไอเวท
หนึ่ง
สามเก็บติดครับ
โอ้
สามเก็บติดนะครับ
ย